สวัสดีค่ะ น้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็มาที่โรงแรมริกคิวอังนะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ท่านพี่กำลังมาเช็คอินอยู่นะคะ อยู่ใกล้ๆคลองแม่ข่าเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อคืนค่ะ พร้อมอาหารเช้าค่ะ สไตล์ญี่ปุ่น เป็นห้องพักสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือเป็นข้างล่างนะคะ เขาก็จะมีของญี่ปุ่นมาตกแต่งชามแก้วอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้คือตรงทานข้าวเช้าเลยนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็จะไปดูท่านพี่ต่อนะคะ ตอนนี้ท่านพี่ยังทำเช็คอินยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่า พี่เขายังรออยู่นะคะ อันนี้จะเป็นหม้อดินเผาสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
เข้าพัก
อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะ ผู้ที่เข้าพักเขาก็จะเอามาให้ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น welcome drink นะคะ ท่านพี่ก็จะกินช็อกโกแลตนะคะ มีช็อกโกแลตด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาดูข้างบนกันดีกว่านะคะ ห้องพักเขาก็จะเป็นชื่อห้อง มีโนนะคะ น้องหอมก็พูดไม่เป็น เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันดีกว่านะคะ ว้าว ห้องมันคือสวยมากเลยนะคะ มันก็จะมีชุดนะคะ มีสอง สองชุดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดโยกุตะนะคะ มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ สองชุดเลย เดี๋ยวน้องหอมจะใส่ให้ดูนะคะ ตอนนี้คือเดี๋ยวมาชมห้องกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีทีวีนะคะ ทีวีจอใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นโต๊ะที่นั่งนะคะ นั่งทานของเล่นนะคะ แล้วก็มีที่กระจกนั่งแต่งหน้านะคะ นั่งเสริมสวยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะน้ำชาสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะมีขนมเลนะคะโอ้มีทั้งสี่ห่อเลยนะคะ แล้วก็มีขนมจุกจุกจิกจิกมีหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้นะคะของที่เขาเอาให้เป็นที่ระลึกนะคะ เขาเขียนชื่อไว้ด้วยนะคะ อันนี้น้องหอมจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้เขาใส่ชานะคะ ชาเขียวนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ จะเป็นหน้าต่างที่เปิดออกมาเนี่ย วิวก็คือเป็นบ้านข้างๆเคียง แต่ว่าคือไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ เพราะว่าขอบหน้าต่างก็เตี้ยมาก มีโอกาสตกได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟ แล้วก็ที่นอน เอ่อสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มี air condition มีที่นอนแบบสไตล์ญี่ปุ่นเป๊ะเลย ก็เหมือนเหมือนปูปูกับพื้นนะครับ นี่น้องหอมไปนั่งจุ๊บปุ๊กแล้วครับ เป็นไงน้องหอมดีไหม
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันนุ่มๆดีนะคะ เพราะว่าน้องหอมมันยังไม่เคยมานอนที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้น้องหอมยังไม่เคยนะคะ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่เข้ามานอนที่นี่
ใช่เหมือนกันเลยพี่ก็เหมือนกัน
อันนี้คือเป็นห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีทั้งสบู่แชมพูผ้าเช็ดตัวมีทุกอย่างเลยนะคะ มีไดร์เป่าผมนะคะ อันนี้คือเป็นกระจกกระจกใหญ่มากเลยนะคะ โอ้เขามีของชำร่วยเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องหอมต้องเอากลับบ้านแน่นอนนะคะ ของเยอะมากเลย ยาดมอะไรอย่างเงี้ย
ห้องน้ำก็จะกระทัดรัด ไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าพื้นที่จำกัดครับ มีเอ่อที่ฉีดชักล้างแล้วก็มีฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มีแชมพูแล้วก็ มีเอ่อเจลอาบน้ำ เขามาเป็นขวดเลยนะครับ ให้เต็มๆเลยครับ อันนี้น้องหอมก็เดินออกมาแล้วนะครับ เดินออกมาเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เดินกลับไปที่ เอ่อตรงแถวแถวเตียงนะครับ ที่นอนเนี่ยนะน้องหอมลงตกแล้วนะ มีโอกาสตก้สูง
โอ สวยจังเลย สวยมากเลยวิว
อืม ที่นอนสวยนะเนี่ย ที่นอนเหมาะเป็นเหมือนญี่ปุ่นเลยเหมือนประเทศญี่ปุ่นเป๊ะเลยอะ ถ้าถ่ายอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าว่าเป็นประเทศไทย
ตอนเราไปคือหน้าหนาวนะคะ
ที่นอน ครับ แล้วก็ราคาห้องพักอันนี้คือที่เรามานอนเนี่ยวันธรรมดานะครับ คือละ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย บาท พร้อมอาหารเช้าชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะให้ดูว่า มันใหญ่มันชุดมันเต็มเต็มจริงๆไหม แล้วก็ถ้าเราเช็คอินนะครับไอ้เช็คเอาท์ออกเนี่ย ก็จะมีของที่ระลึกอีกนะครับ ทางนี้เขาก็จะจัดให้ที่นี่ดีมากครับ ราคาห้องเนี่ยเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อคืน แต่พอดีห้องที่เราพักเนี่ย เป็นห้องช่วงหน้าหนาว ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ เขาใช้มัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็มาจ่ายที่ที่พัก โรงแรมนี้จะใกล้กับ ถนนคนเดิน เอ่อคลองแม่ข่าครับ ไม่ไกลมาก เดินเดินไม่ไกลมาก ก็ตอนนี้ก็เราก็ตั้งกล้องถ่ายนะครับ ก็ ขอโทษทีก็อาจจะแบบเห็นครึ่งครึ่งครึ่งตัวน้องหอมมาแล้ว
จะเป็นลูกบอลด้วย มีช็อกโกแลต ช็อกโกแลต มีบัวอันนี้ด้วย โอ้ที่นี่นี่มีหลายอย่างเลย
เที่ยงก็เดี๋ยวเราไปถามข้างล่างก็ได้ ที่
แล้วก็ในกล่องก็เป็นมาม่า หมดละค่ะ อันนี้คิดว่าเป็นอะไร เปิดดูไหม
เปิดเลยไม่เป็นไร มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยเขาให้มาแบบนี้ สวยมาก สวยงาม
ตอนนี้เราก็จะเป็นคนญี่ปุ่นกันซะหน่อยนะครับก็จะเอาชาเนี่ย มาชงแล้วก็ทานขนมกันอ่ะน้องหอมมามานั่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มาลองชงชาเป็นคนญี่ปุ่น นั่งไปนี่ไม่รู้จะลุกขึ้นไปเลยเนี่ย พี่อ่ะ ลองดูสิอันนั้นพี่ก้องหมดแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ อ๋อรอน้ำเดือด รอแป๊บนึงอ่ะน้องหอมเข้ามาสิครับมามาดูนั่งได้ไหมเนี่ยเราอ่ะ ฟ้ามันก็ เราก็เข้าพักแต่เช้านะครับ แล้วก็น้องหอมก็กินขนมเขามีขนมให้ก็ทานกันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้น้องหอมลองชุดยูกะตะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ สวยไหมครับ น้องหอมเหมือนคนญี่ปุ่นเลย เซมากุเซ <laughs> เหมือนไอ้ที่ฟูจิเขาทักทายอะครับโอ้เต้นใหญ่เลยดู ว้าว โอ้ว่าไงจ๊ะ สาวน้อยญี่ปุ่น คิเลเนะภาษาญี่ปุ่นคิเลเนะคือ น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยครับ น่ารักน่ารักจริงๆอ่าน้ำพี่ก้องมาละ ท่านพี่ท่านพี่มาละใส่ไม่ได้เลยเพราะว่า ชุดมันเล็กตัวก็ใหญ่นั่งก็ลำบากอ้วนไปหมดเอาเอาตกลงนั่งได้ไหมเนี่ยแอะ โอ้ย ลุกไม่ขึ้นโอ้โหลำบากลำบนจริง อ๋อใช่นั่งรถไฟมาครับตอนตอนนั้นเรานั่งรถไฟมาแล้ว เราปวดขามาก ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันชอบเป็นตะคริวตอนขับรถด้วย ก็ตอนนั้นน้ำหนักเยอะครับ เนี่ยพยายามนั่งดูดิชุดเขาเนี่ยเล็กมากเลยครับ จะปีอยู่แล้วครับน้องหอมดูดิโอ้ซิมังกุเต เซโอโซบโดโดเก โอ้นั่งเป็นไง ทำดูน่ารักไหมครับสองคน ก็พยายามทำให้น่ารักที่สุดแล้วครับ ชุดน้องหอมเนี่ยโอเคเลยแต่ชุดผมเนี่ย รู้สึกมันจะตัวเล็กไปหน่อยนั้นเนี่ย ลุกไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวดูผมตอนลุกนะครับอ่ะลุกไม่ขึ้นแน่นอน กำลังลุกอาคารน้องหอมเต้น ผมแค่คุกเข่าฮะสูงเกือบเท่าน้องหอมเลย เออเออลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นน้องหอมมาดึงขึ้น เพราะ <laughs> เซละเซลงงัง โอ้อันนี้ก็เป็นชุด ถ้วยของญี่ปุ่นนะครับข้างล่างอันนี้อันนี้เราลงมาอยู่ข้างล่าง เขาก็จะมี ขนมไม่ทาน อันนี้อะไรไม่ใช่ขนมพีอ๋อไม่ใช่ลูกแก้วโถเอ้ย ดูเหมือนขนมอ่านี่หยกนะครับแผ่นหยกแผ่นหยกสวยครับเขามาตั้งโชว์ให้เราได้ดูเนี่ยครับ เป็นหยกนะครับ อาจจะเป็นหินอ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่เขา เป็นหยกอันนี้ภายในสวนของเขานะครับเขาก็จัดสไตล์ญี่ปุ่น อะไรอะไรแบบนี้นะครับก็สวยดีสวยงามดีนะครับถ้าคนถ่ายแบบดีๆแบบถ่ายเก่งๆก็จะมี ถ่ายได้สวยงามอะครับ อันนี้ก็คือภายนอกโรงแรมนะครับแทนภายนอกที่พัก เดี๋ยวพวกเราก็จะพาไปเดินคลองแม่ข่านะครับคลองแม่ข่าเป็นที่เที่ยวหนึ่งที่ไม่ควรพลาดด้วยนะครับ แล้วก็ มีการรีโนเวทคลองเพื่อให้พื้นที่โดยรอบเป็นคลองคล้ายๆเมืองโอโตรุเมืองไทย ที่เป็นเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับบรรยากาศดีคลองสวยน้ำใส แล้วก็ จริงๆคลองแม่ข่าเนี่ยมีความยาวทั้งหมดเนี่ยสามสิบกิโลเมตรนะครับต้นทางจะอยู่ที่บนดอยสุเทพไหลผ่านมาที่ตัวเมืองเชียงใหม่ออกสู่แม่น้ำปิงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการพัฒนาคลองแม่ข่าในบริเวณถนนละแกงความยาวประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ให้มีความสะอาดกลายเป็นที่หนึ่งในเป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่อีกทางหนึ่ง คลองแม่ข่ามีการตกแต่งให้สวยงามสไตล์เมืองโอโตรุของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น น้ำในคลองบริเวณริมคลองและ ทางเดินเลียบคลองบ้านเรือนรอบๆมีการจัดตกแต่งคลองแม่ข่าอยู่บนถนนศรีดอนชัยนะครับไม่ไกลจากประตูท่าแพ เพียงสิบนาทีก็ถึงแล้วบริเวณนี้แล้วก็ใกล้กับที่พักห่างกันไม่ถึงสามร้อยเมตรคลองแม่ข่ามีที่จอดรถนะครับเขาคิดคันละสี่สิบบาทหรือนั่งรถแดงมาจากประตูท่าแพค่ารถไม่เกินสี่สิบบาท มาหลังห้าโมงเย็นหรือ แดดร่มแล้วจะสวยงามมากถ่ายรูปดีมากเดินชมคลองชิมอาหารซื้อของที่ระลึกต่างๆมีตลอดบริเวณคลองข้างๆเอ่อคลองแม่ข่านะครับ ที่คลองแม่ข่าจะเปิดบริบริการทุกวันนะครับและยิ่งกลางคืนเนี่ยจะคึกคักนะครับแล้วก็ตลาดจะมีคนของมาซื้อเยอะแยะเลยนะครับแต่ช่วงที่เรามาเนี่ยมันคือยังไม่กลางคืนมันก็เลยบอกว่า ร้านค้าก็ยังไม่ค่อยมาเปิดเท่าไหร่แต่จะเห็นด้านขวานะครับจะเปิดร้านสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็จะมีผู้คนประชาชนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาเดินนักท่องเที่ยวนี่ก็จะมากันเยอะนะครับ พวกเราก็ได้มาเดินคลองแม่ข่าเป็นครั้งแรกนะครับประทับใจมาก ได้เช็คอินถ่ายรูปสไตล์ญี่ปุ่นเดินชมบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ เดินแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เราก็ลองดูอาหารกินแม่น้องหอม
ท่านพี่ลองดูค่ะ
โอเคทำไมเสียงน้องหอมอ่อนอย่างนั้นน่ะนี่เป็นพวกสินค้าเอ่อแมวอาคาเป้ย่ามอะไรอย่างเงี้ยครับฝั่งนู้นก็จะเป็นอาหาร ช่วงนี้ก็จะมีผู้คนมาเดินนะครับ แล้วก็ยังใส่แมสกันอยู่เพราะว่า เอ่อมีควันเขาเรียก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็ยังมีปกคลุมเล็กน้อยคลองแม่ข่านี่ก็สะอาดขึ้นครับเมื่อก่อนน้ำเป็นน้ำ น้ำคำมานะครับทางตัวนครเชียงใหม่ก็มีการปรับปรุงใหม่ คนก็เขาก็มาถ่ายรูปกันสวยๆชิคๆนะครับคลองแม่ข่าเนี่ยมีประวัติคือเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย เขาเรียกกันว่าแม่น้ำข่าเป็นคลองโบราณอายุเจ็ดร้อยปีของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดิมคลองแม่ข่าเป็นคูเมืองชั้นนอกที่โอบล้อมเมืองไว้และเป็นทางระบายน้ำสู่แม่น้ำปิง ด้วยการที่คลองเนี่ยอยู่ในชั้นในของเมืองเชียงใหม่ประกอบไปกับการเจริญเติบโตของเชียงใหม่ก็มีที่พักอาศัยโรงแรมที่พักมาสร้าง ขึ้นเยอะแยะก็เกิดมีน้ำเน่าเสียไหลไหลลงในแม่น้ำข่าเนี่ยนะครับจนได้มีการพยายามของหลายหน่วยงานของเชียงใหม่ปรับทัศนียภาพใหม่ให้คลองจากคลองสีดำเนี่ยกลายมาเป็น คลองที่สดใสเป็นที่เช็คอินมีขอบ ปูนสร้างสำหรับปลูกต้นไม้เหมือนโอโตรุเชียง ที่ญี่ปุ่นนะครับ เพราะทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะมี ร้านค้ามาเปิดขายของมีจะข้าวเหนียวปิ้ง มีของชนเผ่ามาขายนะครับมาจัดจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านตรงนั้นก็มีสะพานข้ามจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับก็เป็นจุดเช็คอินอีกทางหนึ่งทำให้ผู้คนที่มาเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายรูปจุดเช็คอินนะครับ จริงๆแล้วเดินต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับพอข้ามข้ามสะพานอันเนี้ยเนี่ยมีเงาสะท้อนนะฮะ กระทบน้ำจะเห็นเป็นสะพานข้างล่าง ที่ที่ที่พื้นน้ำอีกทางหนึ่ง เหมาะสำหรับการถ่ายรูปเช็คอินนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท้องฟ้ายามเย็นเนี่ยช่างสวยจริงๆแล้วก็โชคดีที่เรามาเนี่ยฝนไม่ตกนะครับ ก็อากาศหนาวอากาศเย็นสบายนะครับหมายถึงไม่ไม่หนาวมากเย็นสบายกำลังดีอันนั้นก็บนสะพานก็จะมีโคมไฟหลากสี ให้ผู้คนไปยืนถ่าย รูปเช็คอินน่ะน้องหอมนะครับไปยืนถ่ายแล้วครับ ยืนสวยงามเก๊กท่าเลยครับนะ อันนี้พวกเราก็คงจะเดินไปไม่ไหวตอนนี้ผมก็ใช้ซูม ซูมเข้าไปแทนนะครับ อันนี้ไปถ่ายขอโทษทีก็ถ่ายน้องหอมน้องหอมก็ใส่เสื้อสองชั้นก็อากาศเย็นกำลังเย็นสบายนะครับไม่ไม่หนาวมากจนเกินไป ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นสะพานแล้วนะครับ เดินขึ้นสะพานแล้วก็จะมีโคมไฟอยู่บนศีรษะเราข้างบนนะครับ เดี๋ยวดูได้เลยนะครับ น้องหอมเป็นคนถ่าย ก็จะเห็นน้องหอมขึ้นไปเลยนะครับ นะโคมโคมไฟนะครับ กลางคืนเนี่ยจะสวยมากเลย แต่นี่พอดีเราไปช่วงเย็นนะครับ ก็เดินเดินมานี่ตอนนี้ ผมอะ เป็นคนถูกถ่ายแล้วครับ ก็เดินไปเรื่อยครับ ซ้ายมือก็จะเป็นคนก็มาขายของนั่งทานค่ะทานของเอ่อพวกกาแฟพวกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีจุดเช็คอินถ่ายรูปทางซ้ายมือนะครับ มีรูปหลายแบบให้เรามานั่งถ่ายถ่ายรูป ร้านค้าก็จะเปิดตอนนี้เปิดไม่มาก เพราะว่ามันเป็นช่วงยัง ไม่มืดพอก็คือยังไม่ค่ำนะครับ ยังเป็นกลางวันอยู่เราก็จะเดินดูเรื่อยๆ พยายามเดินให้ถึงแบบตอนเย็นเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเอ้ยน้องหอมจะเอาอะไรไหม
ยังไม่หิวเลยค่ะ ท่านพี่ไปก่อน ไปดูเรื่อยๆก่อนค่ะ
เออตรงนั้นก็มีนะ สวยดี ก็เดินดูเรื่อยๆเนี่ย มาพี่ถ่ายเอง หอมหอมไป ไปเดินเดินดู พี่เป็นคนถ่ายน้องหอมเองนี่เสื้อผ้า อ่า น้องหอมดูครับ โอ้ไกลๆนั้นสวยดีนะ ยาวไปถึงตรงที่เรากลับอ่ะ ขากลับอันนี้เออร้านค้าเขาเปิดยังไม่ครบเลยนะน้องหอม เออมีเสื้อผ้าด้วย เอ้า น้องหมาทำอะไรอ่ะ น้องหมาใส่เสื้อด้วย แปลว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วครับ เออก็ดีก็สวยดีนะครับ ก็นี่น้องแมว รับคมคมเล็บ อันนี้จนของแม่ข่าน้ำก็จะไหลแบบเรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ แต่สวยข้างทางเนี่ยก็คือเขาเอา เอ่อต้นไม้เนี่ยมาประดับปลูกนะฮะ ให้เหมือนโอโตรุเอ่อตัวที่ญี่ปุ่นเลย ก็คล้ายๆนะครับ แต่ก็สวยดีก็ทำให้เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่ง ในตัวเชียงใหม่ผู้คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะ ค่อนข้างเยอะ อันนี้ผมก็ให้มาดูนะครับว่าเขามีร้านค้าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ ขนมเส้น ขนมจีนอะไรทำนองทำนองเนี้ยครับ ก็เราก็เดินดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะ ใกล้ละอ่ะน้องหมาไปไหนเนี่ยกู้ มามาดมสงสัยได้กลิ่น สุนัขครับ
สำหรับคลิปนี้น้องหอมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ